นี่นะครับ เดี๋ยวไปถ่าย ทีมงาน ทีมทีมงาน เบิ้มนอซอนะครับ ตัดตัดต้นผักอีหุมอยู่นะครับ แถวบ้านผมเรียกต้นอีหุมนะครับ นี่ครับ ขึ้นตัดต้นอยู่นะครับ มันเป็นไม้ที่หักง่ายมากเลยครับ นี่ครับ เสื้อม่วงนั่นเสื้อม่วงช่างเบิ้มนะครับ คนที่ตัดนี่ก็ทีมงานนะครับ ทีมงานช่างเบิ้มนะครับ เบิ้มนอซอนะครับ ทีมทีมงานเบิ้มนอซอนะครับ นั่นครับเสื้อม่วงนะครับ <laughs> เบิ้มนอซอ นู่นครับนั่นครับ ทีมงานเบิ้มนอซอนะครับ <laughs> โอ้รับรับหลายงานครับ งานที่ไหนก็รับหมดนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ทีมงานช่างเบิ้ม <laughs> อ้าวโมเมนต์มังเหี่ยวดิ อ๋อนั่นช่างแบงค์นะครับ เมื่อคืนได้ข่าวเมาเหล้าแล้วเดิน เกือบไม่ใส่ย่องไปหาเขาใช่ไหม เมื่อคืนเนี่ยเรื่อง มึงเมาตี เรื่องมึงเมาตี เกือบกับใส่มันนี่นะ ไอ้บ้าอามบอกให้ฟังกันรถเนี่ยจักมาให้ยางมาบ่ก็ มาเคาะหรือมาเอินก็เมื่อคืนเนี่ย หลังจากสุ่มเนี้ยไปอ่ะเฮิงอยู่ เกือบกับบ่ใส่มันนี่ขันว่าเกือบบ่ใส่อีแม่นเฮ้ยนะขันบ่แม่นมึงอ่ะ แล้วบ่ให้มาเคาะมันวะหลังจากสู้ไปอ่ะหลังจากบ่เบิ่มไปอ่ะเฮิงอยู่ มันนี่มันก็อ้อยาวมาเบิ่ง เอ้ยยางเอามาเบิ่งบ่ฮู้มันเบารถเนี่ย เกือบบ่ใส่มันนี่นะ ว่าไปเลี้ยงที่วัดหอยตีนแล้วก็แม่นแนวเกือบบ่ใส่ <laughs> ล่วงกำยาวไปที่เลี้ยง นี่ครับทีมงานครับ ตะกี้ใครไม่รู้เออตะกี้ ช่างเงี้ยวนะครับบอกโอ้ เอาเลยเครื่องมาขอยี่สิบบาทครับจะตัดให้ แม่ ขนาดเชื่อมท่อเท่าหัวไม่มือผมยัง ไปหาสามรอบเลยครับ ช่างเงี้ยวอันนั้นอ่ะ
ทำแล้ว ทำเสร็จปลดเลย
อ๋อ อ๋อช่างช่างเบิ้มนี่ก็เอามอไซค์ไปซ่อมนะครับ มาขี่ได้ไม่พอสามรอบหรอ <laughs> รถโปรด เอาไปให้มันเห็นแล้วเว้ยเบิ่ม ฮะ
เฮ็ดแล้วบ่ฮอนมือเอง
ไหน
โอนซ้อมเอง
กูว่าแล้วเอาเอ๊ะหีแหลงมันบ่เห็นวุบวุบวับวับซะนั่นวะเอาเว้ย หีแหลงมันเป็นยัง
เฮ็ดเองนะ
เด้
บอสขโมยมาเฮ็ด
ล้างไหมเออปั๊บไหมก็ เอา นั่นครับช่างแบงค์ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ช่างแบงค์นะครับ นักร้องนำครับแบงค์ แบงค์ปลอม <laughs> โอ้ถ้าเป็นกูนี่แม่งเอ้ย เอามีดคัตเตอร์ไป กรีดกระหักละที่ <laughs> เห็นปะโอ้โห นู่นนะครับมันฟันนะเออเทียเดียวขาดเลยอ่ะ เอ๊ะแน่นอนวะ ดูครับ นะ ขาดครับขาดง่ายครับ เออ ที่ไหนได้นะครับไม้ไม้ไม้หักอีหุมมัน <laughs> ตัดง่าย <laughs> มาเบิ่ม ไปฟอร์มมาหาเขาเยอะ ที่ไหนไหนไม้หักง่าย <laughs> เอ้าจะได้ต้นโฮอ่ะ อ้าวติดต่อมาเด้อ ต้นโฮอ่ะ <laughs> นู่นครับต้นโฮต้นใหญ่นะครับ ต้นโฮใหญ่ที่สุดในโลกเลย <laughs> เบิ่ม ต้นโฮใหญ่ที่สุดในโลกก็ <laughs> นี่ครับตามจริงอะเขาฟันสองทีนะครับหักแล้วนะครับ เจแบงวงแคสฟันเข้าไปนี่ไม่ต่ำกว่าสิบแปด <laughs> นึกยัง มึงอันนั้นตี้ มึงสั้นหาฟันนึกก่อน <laughs> เอาเอาเคลียร์ไปเคลียร์มากูว่ากูหัวตัวเองกู <laughs> เอาแล้วมันได้ไปไหนแบบ ฮะ มันไปไหน มันไปไหน ฮะ เลี้ยวไปเตะของมันก่อน ฮะ เลี้ยวไปซ้อมันเนี่ย มันวะ เอาก็มันบอกไปอ่ะ มันบอกมาตี ฮะ เหก่อน เหก่อน โอ้ยดีอยู่ อ๋อนี่อบตนะครับ อบตสองห้องบุรีรัมย์นะครับ <laughs> เอาหมีอบตสองห้องบุรีรัมย์มา ลองหิมไปเบิ่งไหมอุตรดิตถ์มาสักขึ้น ครับหิมอำเภออะ ขึ้นบุรีรัมย์อ๋อ อ๋ออบตสองห้องอำเภอฟักท่า จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ โอเคครับแค่นี้ครับเดี๋ยว นี่ครับตะกี้ไปถ่าย ทีมงานช่างเบิ้มมานะครับเบิ้มนอซอนะครับ นอซอนี่คือนาแซงนะครับหมู่บ้านนะครับไม่ใช่เบิ้มนักโทษชายนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งน้ำที่สวนต่อนะครับ สวนไม่มีไฟ สวนป้าอะไรไม่รู้ครับลืม โอเคครับ